สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Dream จะเชิญชวนให้ทุกคนทำแบบฝึกหัดหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยจังเลย ไม่รู้ว่าเกิดอารมณ์อะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง หรือใครก็ได้นะคะ ให้ทุกคนอยู่ในท่าที่สบาย ในพื้นที่ปลอดภัย ในห้องนอนของตัวเองก็ได้ค่ะ ใครที่ขับรถอยู่ ยังไม่ต้องทำตอนนี้นะคะ กระบวนการนี้ทุกศาสนาทุกความเชื่อ สามารถทำได้หมดเลยค่ะ เริ่มจากนั่งก่อนนะคะ เอามือทั้งสองข้างวางไว้บนหน้าตัก จากนั้นหงายมือขึ้นค่ะ หลับตา หายใจช้าๆ เข้า หายใจออกช้าๆ ครั้งต่อไปหายใจเข้าออกช้ากว่าเดิมเท่าหนึ่งค่ะ ให้คุณจินตนาการว่าตอนนี้ Dream กำลังนั่งอยู่กับคุณ และกำลังพูดคุยอยู่กับคุณตรงหน้าคุณค่ะ Dream มีคำถาม เหนื่อยไหมคะวันนี้ ถ้ารู้สึกเหนื่อย ก็บอกว่าเหนื่อยได้นะคะ ท้อบ้างไหมคะช่วงนี้ เราก็ท้อได้นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องห้ามท้อ เห็นความท้อของตัวเองค่ะ ถ้าเรามีก็แค่โอบรับมัน ยอมรับความรู้สึกนี้หน่อยค่ะ ว่าเราก็เป็นนะ เราก็ท้อเป็น แล้วมันก็โอเคค่ะ ที่เราจะโอบรับทุกความรู้สึก มันมีความกลัวอยู่ไหมคะ เรากลัวอะไรอยู่คะ กลัวคนไม่รัก กลัวการไม่ถูกยอมรับ ลึกๆแล้ว เรากลัวอะไรอยู่ไหมคะ ก็แค่เห็นความกลัวค่ะ และคนที่กลัวก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคนผิด ทุกคนต่อให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือสมบูรณ์แบบแค่ไหน ก็ไม่ใช่ไม่มีความกลัวหรือปราศจากความกลัวค่ะ คุณมีเรื่องอะไรที่หงุดหงิดใจบ้างไหมคะตอนนี้หรือช่วงนี้ อนุญาตให้ตัวเองปล่อยวางความหงุดหงิดใจนั้นได้ไหมคะ คุยกับใจลึกๆของเราหน่อยค่ะ ว่านานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้กลับมาคุยกันแบบนี้ ขอบคุณใจของเราหน่อยค่ะ ที่เขาบอกเราเมื่อกี้นี้ ลองฟังเสียง ในใจเราหน่อยค่ะ ว่าเธอมีอะไรอยากบอกฉันอีกไหม ลองนั่งนิ่งๆ แล้วลองถามใจตัวเอง มีอะไรที่อยากบอกเราไหม นิ่งแล้วฟังเสียงข้างในค่ะ โอบรับคำแนะนำที่ใจบอกเรามาหน่อยค่ะ ถามใจเราต่ออีกหน่อยว่ามีคำแนะนำที่ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยหรือหมดไฟ ใจเราอยากสอนอะไรเราคะ ดีค่ะ ใจเรากำลังสอนอะไรเราอีกคะ ใช่ค่ะ เราสงสารตัวเองเนาะ ได้ยินใจของเราอีกหน่อยค่ะ ว่าเขากำลังสงสารตัวเราอยู่ โอบรับหน่อยค่ะ สำหรับใจที่บอกว่าสงสารตัวเอง โอบรับหน่อยค่ะ สำหรับคำที่บอกว่าเหนื่อย อนุญาตให้ตัวเองสงสารตัวเองได้ค่ะ โอบรับความรู้สึกผิด โอบรับทุกความรู้สึกเหนื่อยล้า โอบรับใจของเรา ขอบคุณทุกอย่างที่เขากำลังบอกเรา ตอนนี้ขอให้คุณเอามือทั้งสองข้างมาทาบที่หัวใจของเรานะคะ หลับตาต่อ พูดตามดีมนะคะ ขอโทษนะที่ไม่ได้กลับมาคุยด้วยเลย ขอบคุณนะ ที่คอยอยู่ให้กำลังใจฉันเสมอ ขอบคุณนะ ที่คอยอยู่เคียงข้างกัน ขอบคุณนะ ที่คอยมาเตือนฉันทุกเวลา ที่ฉันใช้ร่างกายหนักเกินไป บอกรักตัวเองหน่อยค่ะ รักนะ ขอบคุณมาก หายใจเข้าลึกๆค่ะ จากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้น เป็นยังไงบ้างคะ นานแค่ไหนแล้ว ที่เราไม่ได้กลับมาคุยกับตัวเองเลย กระบวนการนี้ทำได้บ่อยๆนะคะ ใครที่ลองทำแล้วรู้สึกยังไง แชร์กับดีมบ้างนะคะ